มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์น บทที่สิบสอง ข้อที่สี่สิบสี่ถึงข้อที่ห้าสิบความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสเสียงดังว่า ผู้ที่เชื่อในเราไม่ได้เชื่อในเราเท่านั้นแต่ยังเชื่อในพระองค์ผู้ทรงส่งเรามาด้วย ผู้ที่เห็นเราก็เห็นองค์พระผู้ทรงส่งเรามา เราเข้ามาในโลกเป็นแสงสว่าง เพื่อให้ทุกคนที่เชื่อในเราไม่อยู่ในความมืด ผู้ใดได้ยินวาจาของเราแล้วไม่ปฏิบัติตาม เราไม่ตัดสินลงโทษเขา เพราะเราไม่ได้มาเพื่อตัดสินลงโทษโลก แต่มาเพื่อช่วยโลกให้รอดพ้น ผู้ที่ไม่ยอมรับเรา และไม่ยอมรับวาจาของเรา ก็มีผู้ตัดสินลงโทษเขาแล้ว วาจาที่เราได้กล่าวนั้นจะตัดสินลงโทษเขาในวันสุดท้าย เพราะเรามิได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้ทรงส่งเรามาได้ทรงบัญชาว่าเราต้องพูดอะไร และพูดอย่างไร เรารู้ว่าพระบัญชาของพระองค์เป็นชีวิตนิรันดร ดังนั้น สิ่งที่เราพูดนั้น เราก็พูดดังที่พระบิดาทรงบอกกับเราคุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญจรวันนี้ หลายคนมักสงสัยครับ สงสัยว่าเอจริงๆแล้ว พระเจ้ามีลักษณะเป็นอย่างไร เราเองในฐานะที่เป็นมนุษย์ รู้จักพระองค์ รู้จักพระเจ้าได้อย่างไร ในเมื่อพระองค์ไม่เคยปรากฏต่อสายตาของเราเลย คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสว่า คนที่รู้ว่าพระองค์ทรงมีพระลักษณะอย่างไรเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ถ้าเราอยากรู้ว่า พระเจ้าเป็นอย่างไร เราศึกษาได้ จากพระวาจา หรือบทพระวรสารของพระเยซูคริสต์เจ้า เราไม่ได้มาเพื่อตัดสินลงโทษ แต่มาเพื่อช่วยโลกให้รอดพ้น เป้าหมายแรกของกิจการ พระเยซูเจ้าในโลกของเรานี้ ไม่ใช่มาเพื่อพิพากษาโลก แต่มาเพื่อแสดงให้พวกเขา เห็น หนทางรอดและชีวิตนิรันดร เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เสด็จมาอีกครั้ง เป้าหมายสำคัญของพระองค์ก็คือ การพิพากษามนุษย์ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างไรในโลกนี้ เมื่อถึงวันพิพากษา คนที่ดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า พระองค์จะทรงชุบให้กลับเป็นขึ้นมาและรับชีวิตนิรันดร แล้วคนที่ปฏิเสธพระเยซูเจ้าและดำเนินชีวิตตามความปรารถนาของตนเอง จะต้องถูกลงโทษชั่วนิรันดรเช่นเดียวกัน วันนี้พระองค์ ได้ตรัสกับเรา วาจาที่เรากล่าวนั้นจะตัดสินลงโทษเขาในวันสุดท้าย เพราะเราไม่ได้พูดตามใจของเรา แต่พระบิดาผู้ทรงส่งเรามาได้ทรงบัญชาว่าเราต้องพูดอะไรและพูดอย่างไร เรารู้ว่าพระบัญชาของพระองค์เป็นชีวิตนิรันดร ดังนั้นสิ่งที่เราพูดนั้นเราก็พูด ดังที่พระบิดาทรงบอกกับเรา คุณผู้ฟังครับ บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเรา ตัดสินใจ ตัดสินใจว่าวันนี้เราจะอยู่ฝ่ายไหน ชีวิตเราต้องเลือก เลือกระหว่าง ความมืดและความสว่าง เราต้องเลือกแล้วล่ะครับ บทพระวรสารวันนี้จึงเชิญชวนเรา เชิญชวนเราตัดสินใจว่าเราจะอยู่ฝ่ายไหน มืดหรือสว่าง เราจะอยู่ด้านมืดหรือสว่าง เพราะการตัดสินใจของเราวันนี้ มีผล ตลอดนิรันดร ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ